ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 นะครับมีการจัดอบรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรือที่เรารู้จักกันว่าอปมชนะครับสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการส่งต่อข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนได้รับทราบอย่างถูกต้องครับ ที่ห้องประชุมรวมใจพักสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับนางรพีพรมีสะอาดผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 พิษณุโลกนำผู้บริหารในสังกัดสปข.4 จัดอบรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนหรืออปมช.เพื่อที่จะเป็นการถ่ายทอดความรู้ให้อปมช.ได้รู้และเข้าใจถึงกระบวนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องส่งตรงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้เข้าใจในยุทธศาสตร์ชาติและนโยบายสำคัญของรัฐบาลรวมไปถึงเป็นการจัดอบรมสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์อปมช.ภายใต้โครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารสื่อประชาชนประจำปีงบประมาณ 2566 ครับ
สำหรับการอบรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมากด้วยประสบการณ์ของหน่วยงานในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 4 ค่ะ อาทินางวัชรพรน้อยยม ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิษณุโลก และนายสุรศักดิ์จำลองกุล ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก ได้ร่วมบรรยายในหัวข้อกรมประชาสัมพันธ์กับการทำงานของอปมช นางสิริพรรายวงศ์จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก บรรยายเรื่องทักษะการสื่อสารในงานประชาสัมพันธ์ ปิดท้ายด้วยหัวข้อการใช้สื่อโซเชียลเพื่อการประชาสัมพันธ์ โดยเจ้าของเพจวาไรตี้สี่แควจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นายธานียุติธรรมสันติ นายช่างไฟฟ้าสื่อสารชำนาญงาน ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมได้ให้ความสนใจกับการอบรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะ